สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นอนุบาลหนึ่ง ให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียน เรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวเด็กขึ้นมานะคะ วันนี้ให้เด็กๆเปิดหนังสือไปในหน้าที่สิบสองค่ะ เราจะเรียนกันในหน่วยรู้จักหนังสือ หนังสือเป็นสิ่งพิมพ์ที่สำหรับอ่านเพื่อทำให้เราได้รับความรู้ความบันเทิง หนังสือมีหลายประเภท เช่น หนังสือเรียน หนังสือนิทาน อ่ะ นี่ก็เป็นหนังสือเรียนนะคะลูก ตัวอย่างหนังสือก็คือหนังสือเรียน แบบฝึกหัดต่างๆนะคะลูก เขาให้เราสนทนาจากภาพแล้วเช็คถูก ทับภาพหนังสือที่ดูแล้วชอบมากที่สุดพร้อมบอกเหตุผล ในรูปภาพหนังสือนิทานเล่มใหญ่ นี่คือรูปหนังสือนิทานเล่มใหญ่ หนังสือภาพ และหนังสือนิทาน หนังสือพิมพ์ อ่า เด็กๆดูแล้วเด็กๆชอบหนังสือเล่มไหนมากที่สุดคะ อ่า อย่างเด็กผู้ชายคนนี้เขาบอกว่า ผมชอบนิทานเรื่องนี้ที่สุด แล้วเพื่อนๆชอบนิทานเรื่องอะไรครับ อ่า เด็กๆลองบอกให้คุณพ่อคุณแม่ฟังสิคะ ว่าเด็กๆชอบนิทานเรื่องอะไร จากนั้นให้เด็กๆมาเช็ค ทับภาพหนังสือที่ดูแล้วชอบมากที่สุด อ่า เด็กๆอาจจะชอบหนังสือนิทานเล่มใหญ่ หรือว่าชอบเป็นหนังสือภาพที่มีรูปภาพสัตว์ต่างๆ หนังสือนิทาน นิทานที่เด็กฟังก่อนนอน หรือว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์คะ อ่า เมื่อเด็กๆดูรูปภาพเสร็จแล้วก็เช็คถูกลงไปเลยนะคะ ว่าชอบหนังสือเล่มไหนมากที่สุด พร้อมกับบอกเหตุผลให้คุณพ่อคุณแม่ทราบด้วยนะคะ เด็กๆลองไปฝึกทำกันเลยค่ะค่ะ ให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียนพัฒนาคณิตศาสตร์ขึ้นมาเลยนะคะ วันนี้เด็กๆเปิดหนังสือไปในหน้าที่สามสิบหกค่ะ เครื่องดนตรีอาเซียน เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก และตัวเลขไทยในช่องว่างตามจำนวน อ่า นี่ก็เป็นเครื่องดนตรีของประเทศเวียดนามนะคะ เด็กๆดูสิคะ มีกี่ชิ้นคะลูก หนึ่ง สอง สาม สามชิ้น เขาบอกให้เขียนเลขฮินดูอาราบิก อ่า เลขสามแบบฮินดูอาราบิก ต่อไป เลขสามไทย แบบนี้นะคะ ต่อไปข้างล่างค่ะ เป็นเครื่องดนตรีประเทศลาวนี่นะคะลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีอยู่ห้าชิ้น เลขห้าอาราบิก แล้วก็เลขห้าไทย แบบนี้ค่ะ เด็กๆลองฝึกเขียนดูนะคะ ถ้าเด็กๆยังเขียนไม่ได้ก็ขอคุณพ่อคุณแม่ช่วยจับมือเขียนนะคะลูก ลองไปฝึกทำกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลและเด็กๆชั้นอนุบาลหนึ่ง สำหรับกิจกรรมใบงานศิลปะของเราวันนี้นะคะ ให้เด็กๆเตรียมใบงาน รูปภาพหนังสือขึ้นมา คุณครูจะให้เด็กๆวาดภาพตกแต่งหนังสือตามจินตนาการนะคะ อ่ะ คุณครูมีรูปภาพหนังสือให้ จากนั้นให้เด็กๆวาดภาพลงไปในหนังสือ เด็กๆจะวาดเป็นรูปภาพอะไรก็ได้นะคะ ตามจินตนาการของเด็กๆเลยอันนี้คุณครูวาดเป็นตัวอย่างนะคะ ก็จะมีแมว มีหมูใช่ไหมคะ อ่า เด็กๆชอบสัตว์ชนิดไหนก็วาดลงไปได้ หรือว่าจะชอบเป็นผลไม้ อ่า หรือว่าจะชอบเป็น อ่า ของเล่น เด็กๆก็สามารถวาดลงไปได้นะคะ อย่าลืมระบายสีภาพด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆทำผลงานเสร็จแล้ว ก็อย่าลืมส่งรูปภาพผลงานของเด็กๆมาให้คุณครูชมด้วยนะคะสำหรับกิจกรรมของเราวันนี้ก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ